คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
เอาแล้วคุณผู้ชมครับสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ที่เรารักคุณผู้ชม สาวนาเกลือกับงบ299ว่ะในคลิปนี้คุณผู้ชม มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามันขอเปลี่ยนสไตล์หน่อยแล้วกันนะคลิปนี้คุณผู้ชม ไปเบ็ด5 บาท50หมุนยาวๆไป มา ก็เป็นเกมที่มาบ้างไม่มาบ้างนะคุณผู้ชมเกมเนี้ยถ้าแตกก็แตกโหดไปเลย ถ้า เงียบก็เงียบจัดไปเลย อันนี้งบ300คาดว่า กำไรสัก 1,000ก็โอเคนะจริงๆนะ ไม่ได้หวังอะไรมากมายอะ ช่วงนี้ก็เก็บเล็กผสมน้อยไป ในใจก็อยากจะเอาสุดทุกคลิปนั่นแหละแต่ว่า มันยากจริงคุณผู้ชม ส่วนใหญ่จะตายไง วันนี้เล่น safe safe หน่อยแล้วกัน กับ bet 5 บาทยาวๆไป เล่นรอโบนัสเข้าแหละ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นช่วงต้นเกมที่ค่อนข้างที่จะ จ่ายโอเคอยู่นะ ค่อนข้างที่จะมี ตัวแพงให้ดูบ้างในช่วงต้นเกมแล้วก็เชื่อมสวยด้วย สำหรับเบ็ด5 บาทยาวๆไปเลยนะคุณผู้ชม ถ้ามันดูมีทรงค่อยขึ้นเบ็ดแล้วกันนะ สำหรับเพื่อนๆที่คนไหนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เหมียวด้วยนะคุณผู้ชมจะกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะ วันนี้ทุน300กำไร 1,000 ก็โอเคแล้วแหละ ไม่ได้หวังอะไรมากมาย โอ้ อะไรวะน่ะ หน้าแดง หน้าทองปะสวยจัด โอ้แล้วเป็นตัวแพงที่สุดในเกมเลยนะ แต่อย่างว่าฮะเบ็ด5 บาทโอ้แล้วไหลมาถึงคูณ7นะ เอาจัด โอ้ตอนกลัวทุนมาเยอะ ไม่เป็นแบบนี้นะ ตอนเบ็ดหนักๆอ่ะเบ็ด100เบ็ด200อ่ะไม่เคยเจอ พอกูเบ็ด5 บาทนี่โอ้โหอย่างมาเลยอ่ะ เอาไหมขึ้นไหม สักหน่อยแล้วกัน รู้สึกว่าเหมือนจะมาว่ะ ถ้าทรงเกมเป็นแบบนี้มันก็ happy นะคุณผู้ชม แบบเนี่ยมีหน้าแดงหน้าเขียวแบบเชื่อมสวยๆหน่อยแบบเนี้ยมันก็มีกำลังใจในการเล่นไง ถึงแพ้ถึงเสียก็แบบไม่ได้น่าเกลียดมาก คือมันก็ยังสนุกอะ แต่แบบว่ากดแล้วเงียบกดแล้วเงียบนี่แบบนี้ก็ไม่ไหวนะจริง อีก30แล้วกัน เบ็ด10 บาท เท่ากับว่า เฟสนี้เป็นครั้งที่120คุณผู้ชมหวังว่าจะมี scatter นั่นไงมา สวยจัด พูดปุ๊บมาปั๊บอ่ะ คือโอกาสมันอาจจะประมาณ1ใน100หรือ1ใน150ประมาณนี้คุณผู้ชมเท่าที่พี่เหมียวสังเกตนะ สำหรับโบนัสเนี่ย ประมาณนี้ หรือไม่ก็200ต่อ1ทำแบบว่าสุดๆแล้วหมุน200โล200ครั้งก็น่าจะมีโบนัสอยู่ครั้งหนึ่ง แต่ส่วนมากก็จะอยู่ประมาณ120ถึง150นี่นะ สวยอยู่352กับคอมโบนี้เหลือ5หมุนคูณ14อ่ะ ขอไม้นี้ขึ้นพันได้ปะ คูณ18ตรงนี้คุณผู้ชมหวังว่า จะมี ตัวแพงๆมาให้หรือเปล่าแล้วเป็นหน้าเขียวไหม ช่อง2ไม่ได้ แต่พันหรือเปล่า โอ้โหไม่ให้ว่ะ เหลือนิดเดียว ไม้นี้667ฮะ ก็ไม่แย่นะไม่แย่กับเบ็ด10 บาทโอเคอยู่ ขึ้นไปเล่นเบ็ด20ดีไหมวะ มันจะวู่วามเกินไปหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าทรงเกมมันมาอยู่นะมันเริ่มมาคุณผู้ชม ขอย้ำดูอีกสักรอบแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปขึ้นทีหลัง โอ้โห โอ้โห ไม่น่าเลยกู74เกลือจัด อ่ะ bet 10ยาวๆแล้วกันตอนแรกว่าจะขึ้น ไปเล่น bet 20ไม่ได้เล่นแล้ว ทำไมเมื่อกี้แตกมันก็โอเคนะเราน่าจะไปเล่น bet 20ได้สบายยาวๆคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรอะมันเกลือไง ต้องมีโบนัสอีกสักรอบอะ หรือไม่ก็คอมโบข้างนอกสวยๆสักช็อตหนึ่ง ถ้าเราขึ้นเบ็ดตอนนี้น่าจะไม่รอดคุณผู้ชม โอ้เริ่มเงียบแล้วแต่ว่าหน้าทองมาบ่อยอยู่นะ ปะปลายมาบ้าง 2-3 ตัว4 ตัวก็มี หน้าเขียวช่องแรกมาหรือเปล่าโอ้โหเป็น เคเลยว่ะ โอ้โหในกระเป๋าเหลือ188หน้าเขียว ไหลเจไหล10หรือยังไงเคก็ได้สวยงาม หน้าชมพูมีหรือเปล่าแล้วเป็นวายมาสวย75คูณ6แล้ว โอ้ไม่ไหลต่อ ได้ยื้อกลับมาเซตกันใหม่ฮะเท่าทุน10หมุนแล้วกันไป ถ้ามาจะดีมากตอนนี้ มีหรือเปล่าและช่องมันน้อยๆแบบนี้ โอ้โหยัง ถ้ามานี่เข้าเบ็ด20เลยนะ เรียบร้อย <coughs> ถือว่าเราคิดไม่ผิด ที่ลองเสี่ยงดูไม่ยม อ่ะขอแตะพันก็ได้อ่ะ กำไรสัก7โอ้มาแล้ว ที่เหลือคือนอนๆแล้วแบบเป็นโอ้โหวายมาอย่างสวย โอ้โห เฮีย ตัวแพงล้วนๆเน้นๆว่ะ แล้วคูณ16กับ2หมุนโอ้เมื่อกี้หน้าแดงปะ หน้าแดงหน้าม่วง สุดท้ายท้ายสุดแล้วคูณ20โอ้โหไม่ให้ ดอกสุดท้ายมักจะไม่ได้อะไรเสมอ รางวัลรวมอยู่ที่ 4,024 ขอกำไรพันเดียวไม่ให้ แต่ก็ถือว่า ตัดสินใจถูกนะที่ ขึ้นเบ็ดลองเสี่ยงดูคุณผู้ชม10หมุนตรงนั้น กลายเป็นว่าโบนัสลงมาพอดีเหมาะเจาะเลยฮะและกลายเป็นว่าปิดเกมปิดจ็อบไปเลยอ่ะ มา300 299กับ 4,294 คุณผู้ชมถือว่า mission complete ในคลิปนี้ฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งทิ้งไว้ด้วยจะดีมากเลยคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่เหมียวขอตัวลาไปแล้วเจอกันครับผม